ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลหลักกิโลนะครับ โอ้เลขออกอีหลีเนาะอิดเนาะ
เออ
หนึ่งหกเนาะห้าศูนย์เลย
แบบแม่นแรงเนาะ
แม่นอีหลีว่ะ ถือข้างบนข้างล่างเนี่ยแม่นบ่
ครับ
สองเจ็ดงวดหน้าสองเจ็ดสองศูนย์เจ็ดเก้า อากาศนะครับมา มาครับ ผู้คนหลั่งไหลมานะครับ ฝนตกครับตอนนี้ หนึ่งแปดสองเจ็ด คิดว่าอันนี้บ่ <coughs> บ่อันนี้บ่
บ่ยัง
บ่ ขอบ่
อ๋อ ที่ไปขอ
ฝนตกครับ ตอนแรกก็มา เกือบจะถึง
เกือบจะถึง
แต่ไม่ถึง
สุดท้ายเราก็มาถึงโชค
สุดท้ายก็มาถึงครับ น่าจะเป็นหนึ่งแปดกับสองเจ็ดนี่แหละงวดหน้านี่ ดูงวดที่แล้วครับก็ถูกกันเยอะเลยนะครับ <coughs> ได้เลขอย่างเนาะ งวดที่แล้วหนึ่งหกห้าศูนย์ โอ้ยูทูบเบอร์มาหลายแห่งครับ <coughs> ได้ยังเขาได้ยัง ได้ยัง ตาเซ่ยายมีเลขที่สิบแปด
สองศูนย์เจ็ดเก้า บน สองเมืองสองศูนย์เจ็ด
สองศูนย์เจ็ดเก้า กิโลเมตรที่ยี่สิบเจ็ด สนมสิบแปดรัตนายี่สิบเจ็ด
ถนนรัตนะไม่ใช่อยู่เขตไหน ถนนรัตนะอยู่เส้นไหนเส้นนี้
นี่ไง ไปสนมคือปกติมันสิหลักกิโล สิหัน ยี่สิบเจ็ดเนี่ยหันหันไปทางหน้าเนาะใช่ไหม
สามมาเสมอ
ก็นั่นแหละก็ปกติหลักกิโลจะอยู่ตรงนั้นไง นี่ก็ง่ายครับมา
อันนี้มันคือคือสีขอ
ก็สีขอไง
สีมันก็ต้องสีขอแล้วใช่ไหม มันสีขอสนม
อ่าอย่างนี้ความหมายของหลักกิโลใช่ไหม ไปสนมนี่สิบแปดโล
อืม
ไปรัตนะยี่สิบเจ็ดโล
อ๋อ
อืมแต่ถ้าอิดไปดูทางโน้นใช่ไหม ทางโน้นจะเป็นเท่าไหร่รัฐสีขอสิบหก
สิบหกยี่สิบ
สุรินทร์เท่าไหร่ห้าสิบอืมนั่นแหละ
ห้าสิบ
ได้บอครับเขาได้บอ เอ้ามาอยู่นี่ กำลังกำลังกำลัง ไปบอกป๋าแล้วคือสิจัดหนักอยู่แล้ววะ งวด
ผมจะให้ป๋า
งวดที่แล้วก็ซัดไป สองห้าสามสิบ สามห้าเจ็ดห้า หนึ่งแปด
สูตร จะได้เขาจับ
แต่ เดี๋ยวก็มีจุดเยอะอยู่ บรรยากาศตอนนี้ครับฝนตกนะครับ ผู้คนก็ไม่ ท้อถอยนะครับ ไปมาดูนี่ว่าอิด อันนี้ก็มีการสร้างนะครับสร้างศาล ศาลหลักกิโลนะครับ สำหรับคนที่ได้เลขแล้วก็จะซื้อ อันนี้อยู่หลักกิโลเมตรที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ของสายสีขอรัตนะนะครับ อันนี้กำลังสร้างนะครับศาล สร้างใหม่นะครับ อ่า เจอลาบครับ <coughs> ศาลใหม่นะครับกำลังสร้างนะครับ ผู้คนเยอะแยะนะครับ มีรถ โอเคนะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ